ครับ วันนี้พามารวยออกมา เก็บเชลยนะครับ ตอนเช้าครับผม ติดตามครับมารวยทำได้ไหมครับ นกดินเราเข้าพะเนียดครับผม เบิ่งครับพี่น้อง พันสายไฟอีกแล้วครับ โอ้ยผมเลย ลืมเบิ่งว่าสายรางนี่มัน พันไหนครับเบิ่งครับผมเอาลงให้เบิ่งเลยครับเด้อ นี่นะครับระวังกันนะครับนี่พันสายไฟนี่ยางยากนะครับนี่ ครับเบิ่งไม้ครับ เบิ่งพื้นดินครับนี่ผมอย่าไม้ครับขึ้นไปสุลงครับเบิ่ง พุ่นครับ ของสายไฟอีกแล้วครับ นี่นะครับเสือครับระวังไงครับพี่น้อง ของสายไฟครับ เอาครับเดี๋ยวผมมีแง่ให้เบิ่งครับนี่เอา ถุงยางใส่หัวไม้กล้องสิครับเนี่ย ครับมันจะของตะไคร้เอาครับ เบิ้งครับ ผมแง่ให้เบิ้ง โอ้เกือบออกว่าได้ครับพี่น้องเบิ้งนี่ครับนี่ ครับ เกือบออกมาแล้วครับพันสายรางครับพันสายรางนะครับ พี่น้อง ผมต้องได้ถอด ขากล้องออกครับเนี่ย ถ้ามันเกาะครับ นี่ครับ ให้เรือเป็นหัวสาวตรงนี้ครับแล้วใส่ไม้ตะขอตรงนี้ครับ บางนี้ใส่ไม้ตะขอนะครับ มันหักแล้วครับ ผมแย่ขึ้นไปหักครับ นี่ครับ เกือบออกมาได้ครับพี่น้อง เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเบิ้ง ระวังให้ด้วยครับพี่น้องผู้ใด ต่อสายไฟครับเสือตบตูดครับ นี่เตรียมอุปกรณ์นะครับ มีด เทพันสายไฟครับ ไว้ที่มัดใส่ขากล้องนี่ครับนี่ ครับ เหยียบก็เหยียบยาก เกือบได้ตัดถิ่มเนาะโอ้ กลัวจะเหยียบได้ แล้วเหยียบแล้วพันสายไฟปั๊บโดดโอ้เกือบได้ตัดถิ่มครับ นี่ครับ ต้องแก้ขากล้องออกครับนี่แก้ขากล้องออก เตรียมมีดมาแล้วครับ ผมไว้มาต่อใส่หัวแม่สาวนะครับมีด ไว้ต่อใส่หัวแม่สาวนะครับผัดเทียบเรียบร้อย พันผมเลยลองเอาไม้ ซื้อๆครับสุบใส่หัวนะครับแล้วขึ้นไปแง่ แง่เบิ้งทางที่มันพันครับ ออกได้ครับ ออกเลยนะ บัดนี้ปลดให้พี่น้องเมื่อได้ขากล้องออกแล้วบัดนี้ ครับเบิ้งครับพี่น้อง เบิ้งที่ปลดได้วะผมมีตั้งกล้องได้บ่ล่ะ เพื่อแก้ขากล้องออกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เอ้า เขาทายจะไม่มองตั้งอยู่ครับท่าน เบิ่งนะครับ โอ้ว่าจิ ได้แต่ละตัวตัวมือนี่ ตัวยากครับนกอะ ไม่ได้ถ่ายเบิ่งตอนเหยียบให้เบิ่งนะครับเพราะว่าผมเอากล้องใส่กับอัน มีโชคอยู่ครับมีโชคผมลงดินครับใส่กระโจมครับ โอ้ยเหงื่อแตกเบิด สารตะไคร้ไหมเกือบได้สารตะไคร้ไหมครับเมื่อนี้ เกือบได้ตัดทีมครับ ดีถ้ามันยังหลุดออกมาให้ได้ โอ้ พันเบิด เสียงน้อยนะครับนกตัวนี้ เจ้าที่นี่นี่ครับเสียงไงเข่าแล้วเพิ่นอะไรเสียงไงหนีครับเหยียบเองครับผม นะครับปุ่นมูลเบิดปีก โอ้บ่ได้กล้องขึ้นให้พี่น้องเบิ้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพ่อน้องตาลนกเขา Channel ครับ สวัสดีครับ ขออีกแล้วครับตัวนี้ครับขออีกแล้วครับพี่น้องครับเบิ้งครับ เบิ้งครับมีโชคให้ได้ปะครับ ได้ว่า ตัวนี้มารวยครับมารวยครับ มารวยครับ เขาแล้วครับตัวที่สองครับบัดนี้ผมใส่สายล่างนี่ครับสายเดียวเลยครับบัดนี้ บางหันเนี่ยโอ้ผม เมื่อยว่าสันก็อย่าออกได้ เบิ้งครับ เบิ้งครับความหมานของมารวยครับ ที่แรกผมว่าอย่าลงดินครับตัวนี้ เพิ่นมากิบปีกครับนี่ผมเลยเบาลงครับ ผมลงแล้วที่นี่นกปลาลงเพิ่นจีบปีกที่แหละครับถือตีครับ ถือนกปลาตีผมสงสารผมเลยเอา ใส่พะเนียดอีกครับ เบิ้งครับเบิ้งความหมายเพิ่นยับเรียบร้อยครับตัวที่สองครับ เมื่อนี้เห็นช็อตเหยียดวะครับพะเนียดเนี่ย แต่สารตะไคร่มานี่บ่พลาดครับ ตัวนี้เสียงไงครับตัวนี้ตัวไม้ครับตัวนี้ตัวแรกที่เข่าครับ ตัวนี้คือตัวแรกที่เข่าแต่ว่า ตัวเสียงน้อยเมื่อกี้มาไล่ออกครับ ตัวนี้เป็นตัวเสียงไงนะครับเนี่ยไปครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไปเบิ้งแต่ขากล้องผม เอาออกครับ บ่มีขากล้อง ต้องไปเฮ็ดไหมครับนี่ ผมถอดออกแล้วครับนี่ขากล้อง นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวเอาลงให้เบิ้งครับเห็นไหมครับตัวนี้เห็นช็อตเหยียบครับ เรียกไว้แต่ว่าเข่าเพิ่นเหนียวครับตัวนี้ เอาครับเดี๋ยวผม หาวิธีตั้งกล้องเอาลงให้เบิ้งเลยครับ เอาเบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวไปเอาให้เบิ้งครับ เห็นไหมครับพี่น้อง มือแรกครับมือแรก เอาขึ้นเพนียดนะครับ มือแรกกับสองแต้มนะครับพี่น้องขึ้นเพนียด ผลครับ นกกระโจมผมครับ นั่นมีโชคครับนี่ผลครับ ตัวแรกไม่ได้เอากล้องขึ้นให้เบิ้งเพราะไม่ได้ถ่ายให้เบิ้งเพราะผม เอากล้องใส่มีโชคครับ นี่มารวยครับเสือกยัง ผูกขาอยู่เลยครับนี่มารวยครับ นี่สายเข่าอีก นี่ครับ เห็นไหมครับ เสือกยังอยู่ขาครับเสือกผมเอาลงดินครับ ต่อดินก็ได้ครับตัวนี้แต่ว่าเพื่อน มารวยนี่เป็นมักกิบปีกครับมักลงกิบปีกแล้ว นกปลาเข่าตีครับผมสงสารโดนตีหลายก็เลย เอาออกกลับมาขึ้นเพนียดครับ เสือกยังอยู่นะครับนี่เสือกผูกขายัง ผมว่าในแก้วครับ มือแรกของการ ขึ้นเพนียดได้ครับนี่สองแต้มครับเบื้องนี้ครับ เบื้องแต้มที่สองครับเป็นปลดให้เบื้องครับ แต้มแรกเพิ่นพันสายไฟ ผมย่านเพิ่นตื่นกล้องครับย่านบ่ขานพร้อมละเลยบ่กล้าเอากล้องขึ้น เดี๋ยวมือหลังอย่ากล้องขึ้นให้เบิ้งครับสไตล์การเล่นของ มารวยครับ เป็นนกคารมจัดครับมารวยครับ ตัวนี้เสียงไงครับ ตัวนี้เป็นนกเสียงไงเป็นนกตัวไม้ครับตัวนี้ครับผมมาวนหลายเที่ยแล้วครับแต่ว่าเพื่อนบ่เข้าจากที่ครับ สวนกล้วยไม้นะครับ นี่นะ ช่วงนี้ไปลงคลิปเบิ่งนะครับแล้วผมบ่ค่อยมีเวลาว่างครับช่วงนี้ มื้อนี้ว่าง 2-3 ชั่วโมงครับเลยออกมาต่อนกครับ ต้อง หั่นเนื้อหั่นหมูเองครับเฮ็ดงานเองครับช่วงนี้ สายเข่าดีแท้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ เบิ้งครับพี่น้อง เบิ้งลายครับ เบิ้งขาครับ ขาบอกไงนึงสั่นๆครับตัวนี้ตัวไม้นะครับตัวนี้ครับ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาเลยครับตัวนี้ครับบ่ผิดหวังครับตัวนี้คาล้มครับ นกเสียงไงครับเสียงกลางไปไงครับเป็นนกคาล้มด้วยครับพี่น้อง ผมมาน้ำในเที่ยวที่3แล้วครับนี่ เอา3กุก มาใส่เพิ่นบ่กล้าเข่า3กุกครับ นี่ครับ ครับมื้อนี้ก็พอแล้วครับเนี่ยกลับบ้านละ2 แต้มพอแล้วครับพอได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ เบิ่งนะครับ เห็นลายป่ะครับพี่น้อง เบิ่งสอตาเพิ่นครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับเบิ่งลายคอครับ คาล้มปลานะครับตัวนี้ครับค่อนข้างไปหนาเพิ่นแล้วครับคาล้มเพิ่นตัวนี้ คาล้มหลายครับนกตัวนี้ เป็นนกปลาคาล้มนะครับตัวนี้ สวัสดีครับ